สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผม Tatonk Speed ครับ ไม่ได้ทำคลิปส่งงานเครื่องครับหลายวันแล้วนะครับ วันนี้มาทำให้ชมสักเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ 63 cc นะครับ ชุดคาบูแต่งฟองน้ำสีแดงนะครับปลั๊กหัวเทียน MSD หัวเทียนมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ลานหนึ่งเบา คอยไฟแต่งนะครับ เซตนี้ผมแยงเสื้อให้ฟรีนะครับ แนะนำขี่ run-in ก่อนนะครับ อย่าซิ่งมากนะครับ สักประมาณ 3-4 ถังนะครับ ผสม 2T 40 cc ต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ หลังจาก run-in แล้วก็ผสมตามเกรดของ 2T นะครับ ฝากด้วยนะครับ เพจ Scooter DIY Thailand by Tatonk Speed นะครับ Facebook Tatonk Speed นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทักแชทมาเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ